ทุกคนวันนี้ ผมจะพา มาเดินชมคาเฟ่บ้านนาถาวร นี่ครับกับบรรยากาศ สุดคลาสสิก นี่ครับ สุดยอดบรรยากาศครับผม น่ามาเที่ยวมากครับผม บ้านนาถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ผมจะพาทุกคนเดินดูรอบๆนะครับ มาดูบรรยากาศกันเลยครับผม ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา สระน้ำใสๆ นี่ครับ น่ามาเที่ยวมากครับผมบรรยากาศร่มรื่นมาก มีที่นั่งกิน นั่งชมด้วย กับบรรยากาศยามเย็นนะครับช่วงนี้ ผมจะพาทุกคนเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินชมไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ น้ำใสๆน้ำสะอาดมากครับผม นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ ดูความร่มรื่นครับผม คาเฟ่ชิวๆ ออกแบบได้สวยมากครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนา มีบ่อ บ่อปลา ดอกบัวที่สวยครับ ไม้สดๆ ดูความสดครับผมของต้นไม้ดอกไม้
อันนี้ลูกลูกอยู่ข้างนอกไม่ต้องเข้าไปข้างใน
บรรยากาศเย็นสบายครับ น่ามานั่งชิวครับผม นี่นู้น พาทุกคนเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผม นักท่องเที่ยว ชมความสวยความร่มรื่น นะครับ ผมว่าทุกคนต้องชอบครับหลายคนต้องชอบมาก ไม่ชอบมากก็ชอบน้อยครับ บรรยากาศแบบนี้ นี่นะครับบ้านนาถาวร อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ดูน้ำครับผม ใสแจ๋วเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูซุ้มฝั่งตรงข้ามนะครับผม ซุ้ม นั่งดื่ม นั่งกินครับ ชิวๆ ชอบมากครับบรรยากาศแบบนี้ ทางเดินก็จะเป็นทางเดิน ไม้นะ แบบไม้ แล้วก็มีแบบ หญ้าเทียมก็มีนี่ครับ ที่นั่งเล่น เป็นตุ๊นะครับผม นั่งริมน้ำ ฝั่งนี้ก็จะมีสองซุ้มนะครับ ซุ้มนั่งเล่น ขวามือ นี่ก็จะเป็นซ้ายมือครับผม ฝั่งด้านหน้าก็จะมีซุ้มหลายซุ้มเลยทีเดียว นี่ครับ ซุ้มชิวๆนั่งดิ้งนั่งดื่มนั่งกิน ผมจะนับให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นโซนด้านหน้าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบประมาณสิบซุ้มนะครับผม นี่ โซนนี้เป็นโซนด้านหน้านะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น ตรงคาเฟ่นะครับสั่งอาหารครับผมเครื่องดื่ม สั่งได้เต็มที่ นี่ครับ ซุ้มกลางน้ำตรงนี้จะเป็นซุ้มกลางกลางน้ำครับ ไป พาไปดูด้านหน้า ดูครับผม ซุ้มด้านหน้า นะครับ ทางเข้าก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ คาเฟ่ตรงสั่งกับข้าวสั่งน้ำเครื่องดื่ม ด้านนู้นเป็นด้านข้างนะครับ ซุ้มด้านข้างก็จะมีหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ด เจ็ดซุ้มซุ้มใหญ่ มาเที่ยวกันได้นะครับผม อาหารอร่อย เครื่องดื่มสุดยอด